ครับ สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ว่างนะครับ ก็มาทำคลิปนะครับ แบ่งปันนะครับ หรือก็ แชร์แนวทางมุมมอง ของทองประเสริฐฟาร์มหรือของตัวผมเองนะครับ มีความคิดอะไรนะครับ ที่รู้สึกว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ก็ แบ่งปันนะครับ ท่านใดนะครับ FC ท่านใดหรือใครที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ท่านใดนะครับ คิดว่ามุมมองหรือวิธีการที่ผมเนี่ยได้แชร์ไปมีประโยชน์นะครับ สัก 10% ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครเห็นว่าเป็น ไม่มีเขาเรียก ไม่น่าจะใช่จากสิ่งที่ผม แนวทางที่ผมเล่ามาก็ถือว่าชมเป็นสันทนาการกันแล้วกันนะครับ อากาศดีๆนะครับ ช่วงนี้ เฉพาะแค่ช่วงเช้านะครับ ถ้าสายกว่านี้ก็ร้อนมากนะครับ ก็ ผมได้รับโทรศัพท์จาก FC นะครับ หลายๆท่านนะครับ มันทำให้เกิดความคิดนะครับ แต่ความคิดนี้เนี่ย มันก็ยังมีความกลัวอยู่นะครับ แต่ก็ เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ว่าเราอะ วันหนึ่งจะทำได้ไหมนะครับ มี FC หลายท่านนะครับ ขอแบ่งปันไก่หนุ่มนะครับ พร้อมที่จะไปเลี้ยงออกนะครับ ผมก็ ต้องตอบลูกค้าจริงๆนะครับว่า โดยส่วนตัวนะครับ เนื่องจากการควบคุมผลิตของผมเนี่ย มันก็จะประมาณหนึ่งล็อกผสมของผมเนี่ยมันก็แค่40ล็อก แถมต้องให้เลี้ยงลูกไก่เนี่ยในล็อกด้วย ก็จะใช้พื้นที่ในการจัดการเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เฉพาะจำนวนลูกฟาร์มของพี่เพชรก็ใช้แม่ตั้ง7แม่ละ ไหนจะเลี้ยงลูกอีกพี่เพชร ที่ผมเป็นลูกฟาร์มของพี่เพชรเฉพาะใช้ล็อกไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า12ล็อกต้องมีนะครับที่ต้องใช้เตรียมสำหรับการเป็นลูกฟาร์มที่เหลือถึงจะเป็นของผมนะครับ ก็ ที่เหลือจะเป็นส่วนของผมที่ผมพัฒนา FC หลายท่านก็อยากจะได้ไก่หนุ่มนะครับผมบอกว่าอย่าว่าแต่ไก่หนุ่มเลย ลูกไก่ที่ผมแบ่งปัน2 ถึง 2 เดือนครึ่งเนี่ย ผมเองณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังทำไม่ทันเลยนะครับ แล้วจะเอาไก่หนุ่มที่ไหนเนี่ย มาแบ่งปันนะครับ ไก่หนุ่มไก่สาวที่ไหนมาแบ่งปันนะครับ บางตัวนะครับ เก็บไว้เช็คผลงานของพ่อนะครับ อายุยังไม่ได้ก็ไม่แบ่งปันนะครับเพราะอะไรครับคืออยากเห็นการพัฒนานะครับสิ่งที่เราจินตนาการว่าที่เราเก็บไว้เนี่ย ชุดละคู่นะครับ หรือ อาจจะไม่ถึงก็ได้บางชุดก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับเพื่อดูแนวทางของเราว่า สิ่งที่เราคิดไว้จินตนาการของเราไว้เนี่ย มันใช้งานได้จริงไหม โครงสร้างมันออกมาดีไหมนะครับ อย่างที่หลายๆท่าน รู้นะครับการพัฒนาหรือการเพาะพันธุ์ไก่นะครับ มันตอบยากนะครับมันมีแต่ในจินตนาการทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เหลือก็คือต้องเจอกับ ลงมือทำนะครับถึงจะเห็นนะครับพ่อตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่ลูกออกมาใหญ่ไหมพ่อใหญ่แม่เล็กสายเลือด ต้นเหล่าใหญ่ถึงแม่จะเล็กจะจ่ายลูกออกมาใหญ่ไหม พ่อกระดูกดีแม่กระดูกดีจ่ายลูกมากระดูกดีไหม มันเยอะมากนะครับนี่พูดถึงแค่โครงสร้างภายนอก ที่จะจับต้องได้นะครับ ไม่ได้พูดถึงลักษณะนิสัยนะครับหรือเชิงต่างๆที่ ตัวเขาได้รับถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมนะครับ ยังต้องพิสูจน์อีกเยอะนะครับ คราวนี้ก็เลยเกิดมุมมองว่า ถ้าพื้นที่เรา หรือการจัดการของเราเนี่ย ไม่พร้อมพอเนี่ย หรือ ความต้องการของสินค้าเราเนี่ย ลูกค้าเรายังไม่มากพอเนี่ย เราจะกล้าทำไหมนะครับ ทำไมใช้คำนี้ครับเพราะคำว่าจะกล้าทำไหมเนี่ย มันรวมไปถึงความรับผิดชอบนะครับ ที่เราต้องแบกรับนะครับ อยู่ในใจนะครับ ผมเชื่อว่า หลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มนะครับ ที่ทำ ระบบลูกฟาร์มนะครับ คำนึงถึงเรื่องนี้ เป็นหลักนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ คุณภาพสินค้า แล้วก็ ผลงานที่ออกมานะครับ เมื่อเป็นไก่หนุ่มไก่สาวแล้วเนี่ย มันเป็น เขาเรียก คุณภาพภายนอกที่ต้องจับต้องได้นะครับ ขนาดไซส์ สีสันนะครับ หน้าตานะครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับ ผมเองอยากจะมีลูกฟาร์มนะครับ วันหนึ่งนะครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ผมเองอยากจะมีลูกฟาร์มนะครับ อยากได้ ลูกฟาร์มที่เลี้ยงไก่หนุ่มมาให้เรา เพราะเราเองอาจจะไม่มี ความสามารถดีพอนะครับหรือการจัดการที่ดีพอที่จะเลี้ยงไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ แต่ถ้าเราจะทำไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ เราต้องลองแล้วว่า พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ชุดผสมที่เราส่งไปให้เขานะครับ มันมีคุณภาพจริงนะครับ ถ้าจากต้นฟาร์มส่งของไม่มีคุณภาพ ไปให้ลูกฟาร์มทำนะครับ ไม่มีทางนะครับ ที่ของจะกลับมาเป็นของที่ดีได้นะครับ ผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับทุกๆอย่างมันอยู่ที่ต้นน้ำครับ ถ้าต้นน้ำดีแล้วนะครับ ปลายน้ำอาจจะดีได้นะครับ แต่ถ้าต้นน้ำไม่ดีแล้วนะครับ ปลายน้ำนะครับไม่มีทางที่จะดีได้นะครับ ไม่มีทางที่จะชัดเจนทางด้านสายพันธุ์สายเลือดคุณภาพในการ ที่จะได้รับ ไก่หนุ่มไก่สาวกลับมาเลยนะครับ สมมุติต้นน้ำผมเนี่ย คิดว่าทำออกมาดีแล้วนะครับ ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ เคยจ่ายลูกไก่ออกมา เป็นคุณภาพที่เราพอใจนะครับ เราถึงนำชุดนี้ไปเป็นลูกฟาร์มนะครับ เมื่อทำชุดนี้ออกมาไปเป็นลูกฟาร์ม สิ่งที่เราจะต้องวัดกับลูกฟาร์มนะครับ 1 การจัดการที่ดีของเขานะครับ ความเข้าใจในการเพาะพันธุ์นะครับ ความซื่อสัตย์ที่เราจะได้จากเขากลับมานะครับ เพราะเมื่อเรานำไก่รุ่นกลับมานะครับ แบ่งปันสู่ FC นะครับ ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรานะครับ ไม่มีทางที่ลูกค้าเราเนี่ย จะได้ของดีกลับไปนะครับ ถ้าเรานะครับ ไม่สามารถตรวจสอบ คุณภาพของเราได้นะครับ ถ้าเราเคยเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ แล้วผสมออกมาลูกออกมาลักษณะไหนนะครับ โดยส่วนมากมันก็จะออกมาลักษณะแบบนั้นนะครับ สีสันหน้าตานะครับ เราจะรู้เลยครับว่าถ้าเขาส่งมามันผิดไปเยอะเนี่ย มันสันนิษฐานได้หลายอย่างนะครับ หรือเราสามารถไปเยี่ยมเยียนนะครับ หรือตรวจสอบได้ว่าการจัดการของเขาดีแค่ไหนนะครับ เราถึงจะมีความเชื่อมั่นนะครับ ก็มันเป็นแค่ความคิดนะครับ แต่ถ้าถึงวันหนึ่งทำได้นะครับ องค์ประกอบนี้มันหลายอย่างนะครับ ลักษณะแนวทางระยะเวลาที่เราทำความเชื่อมั่นของเรากับ FC ความต้องการผลผลิตของเรากับ FC การจัดการหรือพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดเลือกแล้วว่าดีไปสู่ FC ไปสู่ลูกฟาร์ม องค์ประกอบมันเยอะมากนะครับ ที่ซุ้มหนึ่งฟาร์มหนึ่งจะเลือกทำลูกฟาร์มนะครับ เลือกที่จะมีลูกฟาร์มนะครับ โดยส่วนมากแล้วเขาก็มีพ่อแม่พันธุ์เยอะที่พิสูจน์แล้วว่าดี ความต้องการของลูกค้าเขาเยอะ เขาถึงเริ่มทำลูกฟาร์มนะครับ แต่ถ้าซุ้มฟาร์มไหนนะครับ ท่านใดนะครับ อันนี้อาจจะไม่มีจริงก็ได้ผมพูดให้ฟังเฉยๆ แค่ต้องการการซื้อชุดลูกฟาร์มไปพัฒนาแล้วเราได้เงินแค่นั้น ผมว่าแบบนั้นคิดผิดนะครับ มันถ้าต้นฟาร์มนั้น มีความรับผิดชอบมีแนวทางที่ต้องจัดการนะครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือ เมื่อคุณมีลูกฟาร์ม คุณต้องทำให้เขาอยู่ได้ด้วย เขาคาดหวังเรานะครับ ถึงมาซื้อชุดผสมเราไป เขาไม่มีความสามารถที่จะจัดจำหน่าย หรือช่องทางการขายนะครับ ถึงเลือกที่จะเป็นลูกฟาร์ม แต่มีความสามารถในการดูแล มีความสามารถในการที่จะเพาะพันธุ์ มีพื้นที่เหมาะสมที่จะมีพื้นที่ปล่อยไก่รุ่นนะครับ ปล่อยไก่ฝูงนะครับ มีทรัพยากรอาหารมากพอนะครับ ที่จะทำได้ แต่เขาขาดการจัดการ ช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็สายพันธุ์ที่ดีเขาถึงมาเป็นลูกฟาร์มเรานะครับถึงมาซื้อชุดผสมเราไปนะครับ หรือ เขาไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมาซื้อชุดผสมเราไปเพื่อไปขายเนี่ยเพื่อไปทำแล้วจับจำหน่ายเองเนี่ย เราคัดชุดผสมให้เขาเนี่ย ถ้าไม่ดีนะครับ เท่ากับว่า เราทำลาย การคาดหวังของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ผมเองจะ คำนึงถึงมากนะครับ เนื่องจากว่า คือเงินทุกคนต้องการได้หมดนะครับ แต่ผมเองทำ เรื่องการเพาะพันธุ์ไก่เนี่ย หนึ่งด้วยใจชอบด้วยนะครับ แล้วมันมีรายได้กลับมาก็ถือว่าผมโชคดี ได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้งความชอบด้วยนะครับ ก็ไม่อยาก บิดแนวทางของตัวเอง มุ่งหวังแต่ผลกำไรเป็นหลักนะครับ ก็ ทุกท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับ จะรู้เลยว่าผมเองก็ผลิตลูกไก่ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคย ที่จะรับเงินมัดจำมาเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายนะครับ คือที่ไม่รับเงินมัดจำเนี่ยไม่ได้ว่าหยิ่งนะครับ คำนึงถึงทุกท่านเนี่ยอาจจะต้องรอถึง2 เดือน เงิน ที่ท่านต้องมาฝากมัดจำผมไว้แล้วผม ผลิตให้ท่านไม่ได้เนี่ย ผมรู้สึกไม่สบายใจนะครับ จึงไม่ กล้ารับเงินมัดจำของท่านไว้นะครับ ก็ แต่บางลูกค้าบางท่านนะครับก็ ดึงดันนะครับที่จะโอนนะครับ แล้วก็ เชื่อใจนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ ที่เชื่อมั่นในผมนะครับถึงจะไม่รับมัดจำแต่ก็ยังจะโอนเงินมานะครับก็ ขอบคุณมากนะครับผมเองก็ พยายามจะทำให้ได้ตามที่คิดไว้นะครับ วันนี้นะครับก็ มาแชร์กันฟังนะครับ พูดถึงมุมมองที่ผมมีเกี่ยวกับการที่จะวันหนึ่งจะมีชุดผสมหรือจะมีลูกฟาร์มนะครับว่า ถ้าจะทำเพราะอะไรแล้วก็คาดหวังอะไรจากการที่จะทำนะครับ วันนี้นะครับก็ แชร์กันฟังนะครับ กับอากาศช่วงเช้าดีๆนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะขออนุญาต ไปทำภารกิจ ให้อาหารนะครับแล้วก็ เลี้ยงไก่ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ทั้ง3ช่องนะครับใน YouTube นะครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ทองประเสริฐไก่เชิงพัฒนานะครับ ดำเจาะเกาะ ทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนานะครับ จะพยายามดูแลรักษา3ช่องนี้ไว้ให้ได้นะครับ ทองประเสริฐฟาร์ม Facebook นะครับ เบอร์โทรก็ 0815553334 ครับ ID Line ก็ 0815553334 ครับ 3334 ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ